สวัสดีครับฮะวันนี้นะครับก็พาเพื่อนๆทุกคนนะครับมารู้จักกับพี่หมอปุ๋มนะครับสวัสดีครับพี่หมอปุ๋ม
สวัสดีค่ะ
ครับวันนี้มีคำถามมาให้พี่หมอปุ๋มช่วยไขข้อข้องใจให้กับน้องๆนิดนึงนะครับพอดีมีน้องๆเนี่ยใน Facebook นะครับส่งคำถามมาว่า คือน้องเขาอยากจะจัดฟันมากนะครับทีนี้เนี่ยก็คุณหมอจัดฟันเนี่ย บอกว่าน้องเนี่ยจะต้องไปรักษาโรคเหงือกก่อนถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยก็จะไม่จัดฟันให้ น้องเขาก็ ค่อนข้างไม่พอใจเล็กน้อยนะครับว่าเอ๊ะทำไมคุณหมอจัดฟันถึงไม่ยอมจัดให้เขานะครับก็เลยส่งคำถามมาถาม ทาง Facebook ว่าจำเป็นหรือเปล่าครับที่จะต้องรักษาโรคเหงือกให้เรียบร้อยก่อนที่จะจัดฟันนะครับ
ค่ะ ก็สำหรับคำถามนี้นะคะ ก็ก่อนอื่นก็เดี๋ยวมา รู้วิธีหลักการนะคะ ในการเคลื่อนฟันเวลาที่เราจัดฟันง่ายๆก่อนนะคะ
ครับผม
ก็ตัวอย่างนะคะ ก็อย่างถ้าสมมุติเวลาจัดฟันเนี่ย มันจะต้องทำการเคลื่อนฟันนะคะ อย่างเช่นเอาฟันซี่เนี้ยเราจะเคลื่อนมาไว้ตรงตำแหน่งนี้นะคะ
ครับ
ซึ่งเวลาเคลื่อนเนี่ย การที่มันจะเคลื่อนมาได้เนี่ย ผนังด้านหนึ่งนะคะ ของกระดูกเนี่ย ด้านเนี้ยค่ะ มันก็คือต้องมีการละลายออกไป
ครับ
นะคะ แล้วก็เพื่อจะให้ฟันเคลื่อนไปได้นะคะ หลังจากนั้นเนี่ย อีกข้างหนึ่งเนี่ย มันก็จะมีการเสริมสร้างกระดูกเพื่อทดแทนเพื่อให้มันเกิดความสมดุลนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยภาวะนี้มันจะเกิดขึ้นได้ต่อเมื่อฟันแล้วก็เหงือกในช่องปากเราเนี่ยมีสุขภาพที่ดีนะคะ ทีนี้ว่าในคนที่เป็นโรคเหงือกเนี่ยก็คือมันจะมีเชื้ออยู่ในเหงือกนะคะ ทีนี้ไอ้ตัวเชื้อเนี่ยมันจะทำให้เวลาที่คุณหมอจัดฟันเนี่ยเคลื่อนฟันไปเนี่ยมันจะมีการละลายอย่างเดียว โดยที่อีกข้างหนึ่งของกระดูกเนี่ย มันเสริมสร้างขึ้นมาไม่ทันหรือไม่เพียงพอนะคะ ซึ่งก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เวลาที่คุณหมอเขาจัดฟันไปแล้วเนี่ยในระหว่างจัดฟันเองก็ดีหรือว่าหลังจากที่จัดฟันเสร็จแล้วเนี่ยฟันอาจจะโยกได้นะคะ ในบางรายเนี่ยที่เป็นเยอะๆเนี่ยอาจจะต้องปรากฏว่าจัดฟันเสร็จเนี่ยอาจจะต้องถึงกับถอนฟันออกเลยก็ได้ค่ะเพราะฉะนั้นก็
ครับ
มันก็มีความจำเป็นนะคะ อย่างที่คุณหมอจัดฟันได้บอกอะค่ะว่าก่อนที่เราจะจัดฟันเนี่ยเราจะต้องดูแลสุขภาพเหงือกแล้วก็ฟันในช่องปากให้ดีซะก่อนค่ะ
โอเคงั้นก็พอจะสรุปคร่าวๆได้ว่าก็น้องเนี่ยควรที่จะรักษาโรคเหงือกนะครับให้หายก่อนนะครับแล้วก็ค่อยจัดฟันนะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
โอเค ขอบคุณมากนะครับพี่หมอปุ๋มครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ